สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับ เป็น on grid นะครับ on grid รุ่น 3,000 วัตต์นะครับ on grid 3,000 วัตต์ของคุณพี่สกลนะครับ กรุณาสั่งมาจากอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 3,000 วัตต์ครับ มีระบบกันย้อน มีสายไฟให้ 20 เมตรนะครับ แล้วก็มีระบบกาวนะครับ ระบบ surge ป้องกันฟ้าผ่า มีคู่มือบอกทุกจุดครับ อันไหนต่อ line ต่อ neutral นะครับ มีคู่มือบอกทุกจุดเลย อันไหนมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีคู่มือด้วยนะครับ มีคู่มือแผ่นนี้ไปด้วยนะครับ ก็คือตัว 3K เนี่ย ต่อรองรับสูงสุด 8-10 แผ่น เต็มที่ไม่เกิน 10 แผ่นนะครับ ต่ออนุกรมกันหมดเลย สายทางร้านเข้าหัวไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเสียบกับแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเส้น line เส้น neutral ด้วยนะครับ มีขั้ว line ขั้ว neutral เป็นสติกเกอร์บอกนะครับ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์บอก ลักษณะการคล้อง CT นะครับ ให้ไปคล้องเส้นลายนะครับ ให้ไปคล้องเส้นลาย แล้วก็ให้ลูกศรชี้ลงนะครับ สังเกตจะมี CT มีลูกศรอยู่ที่ตัว CT นะครับ ให้ลูกศรชี้ลงนะครับที่ main breaker เลย แล้วก็เส้น line เส้น neutral ไปคล้องไปต่อจ้ำเข้ากับด้านล่างของตัวคัตเอาต์หรือ main breaker ก็คือในลักษณะนี้นะครับ ในลักษณะนี้เลย นะครับของลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ผมคล้องกับเส้นลายนะครับ เส้นลายแล้วก็จะมีลูกศรอยู่นะครับ ลูกศรชี้ลงนะครับคล้องเส้นลายลูกศรชี้ลง แล้วก็ในส่วนของการจ้ำด้านล่างนะครับจ้ำไปเข้าเส้น line input AC input ด้านล่างนะครับ มีคู่มือให้นะครับ ลักษณะการต่อเองได้ครับง่ายมาก เพราะว่ามีสติกเกอร์บอกมีคู่มือบอก แล้วก็มีอุปกรณ์ให้นะครับ มีสายให้ไปถึงก็ไปเสียบได้เลยนะครับ ของคุณพี่สกลนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความกรุณากับทางร้านนะครับ ตัวนี้จะมีระบบกันย้อนนะครับ ผลิตเท่าที่ใช้นะครับ ผลิตเท่าที่ใช้เท่านั้นนะครับ จะไม่ผลิตเกินนะครับ จะไม่ผลิตเกิน ใช้เท่าไหร่ผลิตเท่านั้นนะครับ ใช้เท่าไหร่ผลิตเท่านั้นตัวนี้ จะไม่มีการมิเตอร์หมุนกลับนะครับ สบายใจได้เลยว่ามิเตอร์จะไม่หมุนกลับแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะผลิตเท่าที่ใช้เท่านั้น มีการใช้มากก็ผลิตให้มากนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาวะแดดของขณะนั้นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย กระแสไฟได้อยู่ประมาณ 5 แอมป์ถึง 6 แอมป์นะครับ ตัวนี้ มี Wi-Fi ให้นะครับ สามารถดูผ่านมือถือได้ มี Wi-Fi ให้นะครับ มี Wi-Fi ให้ พอต่อทุกอย่างครบเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ยกเบรกเกอร์ได้เลย ยกเบรกเกอร์ แล้วก็มาเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ on นะครับ บิดสวิตช์ on นะครับ บิดสวิตช์ on สวิตช์บิดแรงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าสวิตช์ค่อนข้างที่จะแข็งน่าดูนะครับ แล้วก็เวลาไม่ใช้งานหรือว่าไม่อยู่บ้านนานๆก็ปิด off นะครับ และอินเวอร์เตอร์ก็จะ off ตัวเองเลย ในช่วงที่ ใช้งานอยู่นะครับ ก็ปล่อยนะครับ ปล่อยเลย เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเครื่องจะ off ตัวเองนะครับ เครื่องจะ off ตัวเอง สินค้าจะส่งให้วันนี้ครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความกรุณากับทางร้าน M Max Solar Cell นะครับ ทางร้าน M Max Solar Cell ยินดีบริการทุกท่านครับ 0816806051 ครับ 0816806051 ครับ สวัสดีครับ